ข้อสำคัญคือ ไม่มีพยานคนใดเห็นบุคคลใดอุ้มน้องออกจากบ้าน ไม่เห็นใครแม้กระทั่งจำเลยผม แล้วก็ไม่มีพยานคนใดที่เห็นว่าจำเลยทั้งสองเนี่ย ไปถอดเสื้อผ้าไปซ่อนเร้นไปเปลี่ยนแปลงท่าทางศพ โดยสรุปก็คือคดีนี้ไม่มีประจักษ์พยานครับ แต่ว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นวันนัด ฟังคำตัดสิน นัดฟังคำพิพากษา เวลา 10 โมงซึ่งได้เลื่อนมาจาก คราวที่แล้ว 31 ตุลาคม วันพรุ่งนี้เป็นวันที่คิดว่าคงได้มีคำพิพากษา ในเวลา 10 โมงเป็นเริ่มต้นนะครับ ผมในฐานะทนายความผู้รับผิดชอบ คดีในนามสำนักกฎหมายธรรมรังสี ทนายสงการ่วมด้วยนะครับแล้วก็ทีมธรรมรังสีหลายๆท่าน ก็ยังมีความ รู้สึก ว่า จำเลยของผม ไม่ได้กระทำผิดตามข้อกล่าวหา ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ยังยืนยันว่า ลูกความผมทั้งสองชัยพลวิภาและสมพรหลาโพ ไม่ได้เข้าไปเกี่ยวข้อง ในเหตุการณ์ ที่เกิดขึ้นในวันที่ 11 พฤษภาคม 2563 แม้แต่น้อยเลย หลักๆที่ผมในการต่อสู้คดีไว้ ก็คือมีทั้งข้อเท็จจริงและข้อกฎหมาย ในการจะกระทำความผิด ใดๆนั้น ในทางสืบสวนแล้วเนี่ย มันต้องมีมูลเหตุจูงใจ คำว่ามูลเหตุจูงใจในการกระทำผิดมันก็จะมีอยู่หลักๆอยู่3อย่าง แย่ง ที่ทำกินแย่งที่อยู่แย่งคู่สังวาสแย่งอำนาจเป็นใหญ่ ถึงจะมีแรงขับออกจากจิตใจจากเจตนาที่จะกระทำต่อผู้ถูกกระทำ ข้อเท็จจริงนี้ไม่ปรากฏในทางสำนวน ในการนำสืบของ พยานฝ่ายโจทก์นะครับ ข้อเท็จจริง อันนี้ยัง ไม่ปรากฏอีกว่า โจทก์ร่วมทั้งสองคือพ่อแม่ของเด็กกับจำเลยทั้งสอง ไม่มีสาเหตุโกรธเคืองกันมาก่อน ไม่มีมูลเหตุจูงใจ แถมรักใคร่สามัคคีในหมู่ บรรดา ของตาสมควรนะครับ อีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือ การตายของน้องชมพู่ นายชัยพลกับลุงพลป้าแตนหรือลุงพลป้าแตนไม่ได้ประโยชน์ใดๆโดยตรง เช่นไม่ได้ประโยชน์จากการ กรมธรรม์ประกันชีวิตหรือกรมธรรม์ประกันต่างๆหรือฌาปนกิจหรืออะไรต่างๆก็ไม่ได้ประโยชน์โดยตรง อันนั้นเป็นข้อจริงมูลเหตุในการจูงใจ
โอเคโอเค พอ
ในทางการต่อสู้แล้ว
พูดทนายพูดทนาย
อีกอันหนึ่งที่ผมยกขึ้นมาก็คือเราก็ใช้ร่างของน้อง
ได้
สรีระของน้อง ในการมาหักล้าง สรีระของน้องมาหักล้างข้อกล่าวหาที่โจทก์กล่าวหา โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลักฐานที่เป็นนิติวิทยาศาสตร์ ก็คือ DNA ในการชันสูตรพลิกศพตั้งแต่เริ่มต้นไม่พบ DNA ของลุงพลป้าแตนในร่างของน้อง แถมยังไม่พบ DNA ในกางเกงที่น้องสวมใส่ด้วย เป็นนิติวิทยาศาสตร์ที่ผม ยกขึ้นมาหักล้างข้อกล่าวหาของฝ่ายโจทก์นะครับ ส่วนข้อเท็จจริงอีกอันหนึ่ง ก็คือที่ว่าเกี่ยวกับเส้นผมที่อยู่ในรถลุงพล เส้นผมหนึ่งเส้น เนื่องจากว่าเส้นผมเส้นนั้นน่ะที่พบในรถ ประการแรก การค้นในรถนั้นไม่ได้ให้จำเลยผมรับรู้รับทราบว่า พบเส้นผมอยู่ตรงจุดไหนอย่างไรพบอะไรไปบ้าง ก็คือไม่ได้การได้วัตถุพยานไป
ไม้มันขาดเลย
การได้วัตถุพยานไปมันไม่ ลักษณะว่าสุจริต ประเด็นที่สองเส้นผมนั้นไม่มีรากผม ซึ่งไม่สามารถตรวจ DNA ได้ว่าเป็นเส้นผม ของน้องชมพู่หรือไม่ ตรวจได้เฉพาะไมโตรคอนเดรีย DNA คือตรวจได้ว่าเส้นผมเส้นนี้เป็นได้ทั้งของ นางสมพรหลาโพเป็นได้ของ แม่ของน้องด้วยเป็นได้ของน้องด้วยคือ ตรวจได้เฉพาะสาแหรกฝ่ายแม่ฝ่ายมารดาจนไปถึงยาย นอกจากนี้แล้ว ก็ เอาแสงซินโคตรอน มาพิสูจน์ว่าเส้นผมที่พบในรถนั้น มีลักษณะถูกตัดคล้ายกับเส้นผมที่พบข้างศพน้อง ผมก็หักล้างว่า เส้นผมมันเป็นชีววัตถุมันไม่เสถียรเหมือนโลหะวัตถุ แสงซินโคตรอนส่วนใหญ่แล้ว เครื่องมือซินโคตรอนส่วนใหญ่แล้วก็จะใช้พิสูจน์ พิสูจน์สารพิษในร่างกาย หรือสารใดๆที่ปนเปื้อน ในการ ต้องการพิสูจน์ ประเด็นต่อมา เส้นผมที่พบนั้นน่ะ รถที่ลุงพลใช้อยู่ เป็นรถที่ใช้อยู่เป็นประจำน้องชมพู่ก็เคยขึ้นรถนี้ แล้วลุงพลป้าแตนก็พาไปเที่ยวทั้งสรรพสินค้าหรือไปทำบุญหลายๆที่ แถมรถคันนี้ไม่เคยล้างเลยเป็นเดือนเป็นปี โดยเฉพาะภายในไม่ได้ใช้ เครื่องดูดอากาศ หรือเครื่องดูดฝุ่นมาชำระสะสางใน ภายในรถเลย ครับ ที่สำคัญกว่านั้น ศพของน้อง ตายในท่าทาง ที่ของเหลวไหลลงสู่เบื้องต่ำ เราก็พยายาม ทำให้เห็นว่า ร่างที่อยู่ในลักษณะอาการเช่นนั้นน่ะน้องขาดลมหายใจและสิ้นชีวิต ในสภาพศพที่พบครั้งแรก นอกจากนี้แล้วยังไม่พบการทำร้ายร่างกาย การฟกช้ำดำเขียวที่เกิดจากการทำร้ายร่างกายหรือประทุษร้ายของผู้ต้องหาหรือของคนร้าย และการตรวจพบ หลอดทางเดินอาหารรวมทั้งกระเพาะอาหารก็ไม่พบสารพิษหรือสิ่งแปลกปลอมใดๆในกระเพาะอาหาร ที่สำคัญสุด อวัยวะเพศน้องมีเยื่อพรหมจารีอยู่ครบองค์สมบูรณ์ ผมเลยเชื่อว่า น้องจะตายผิดธรรมชาติก็จริง แต่ จำเลยผมไม่ได้เข้าไปเกี่ยวข้อง ทั้งนี้ทั้งนั้น ลูกความผมหลอกทนายไหมหลอกทุกคนไหม ก็ไปเข้าเครื่องจับเท็จ ไม่พบพิรุธแม้แต่น้อย ว่าลุงพลผม ผลออกมาว่า พบพิรุธในการพูดเท็จ แถมยังเป็นปกติวิสัยเหมือนคนทั่วๆไป ท่านผู้ติดตามคดีนี้ทั้งหลายครับ ผลการพิสูจน์ในทางเครื่องจับเท็จเป็นปุถุชนคนทั่วไป ย่อมมีจิตใจที่ดีงามเหมือนสามัญชนทุกๆคน คงไม่มีจิตใจชั่วช้าเร็วทรามที่จะอุ้มน้องขึ้นไปให้อดน้ำอดข้าวตายต่อหน้าต่อตา
ไม่เสียงมันอยู่ใกล้ลำโพงเลย
สาเหตุต่อไปที่ผมพยายามหักล้าง ก็คือว่าการชันสูตรพลิกศพนี้ ควรจะมีการชันสูตรพลิกศพว่าตายผิดธรรมชาติก่อน แล้วถึงจะนำมาสู่ว่า หาผู้กระทำให้ตาย สำนวนคดีนี้เป็นการชันสูตรพลิกศพโดยมุ่งประเด็นว่ามีผู้ทำให้ตาย จึงเกิดจำเลยของผมขึ้นในสำนวนคดีนี้ วันพรุ่งนี้เป็นวันรับฟังคำตัดสิน อยู่ที่ดุลพินิจของท่านผู้พิพากษา กับผมในนามทนายความธรรมรังสีได้กระจายข้อเท็จจริงได้หักล้างข้อกล่าวหาของพยานโจทก์ครบถ้วนสมบูรณ์ทุกประการ เราก็เคารพในคำพิพากษา จะออกมาทิศทางใดเราก็น้อมรับและเคารพคำพิพากษา ครับ พรุ่งนี้ศาลนัด 10 โมงเช้าศาลจังหวัดมุกดาหาร ก็ได้ติดตามกันต่อไปนะครับ
ขออนุญาตเรียนถามลุงพลนะคะจนถึงเวลานี้เองแล้วอะค่ะทางทีมทนายแล้วก็จากการสืบพยานทั้งหมดแล้วความมั่นใจแล้วก็ในการต่อสู้คดีพรุ่งนี้เนี่ยค่ะผลพิพากษาจะออกมาเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็มั่นใจแค่ไหนคะ
ครับ ก็
ขอใช้ไมค์ค่ะ
ครับก็เท่าที่ทนายนะครับท่านได้ นำสืบพยานแต่ละปากนะครับจนครบเสร็จสิ้นกระบวนความต่างๆนะครับก็ ลุงป้าก็มั่นใจนะครับในความบริสุทธิ์ของตัวเองนะครับก็ วันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันที่ทุกคนจะทราบนะครับว่าศาลท่านจะ ตัดสินออกมาอย่างไรก็รอฟังพร้อมกันพรุ่งนี้ครับ
เมื่อกี้ที่ทางทนายท่านพูดว่ามีการคดีนี้มีการตั้งธงประเด็นหาคนร้ายที่ทำให้น้องเสียชีวิตแสดงว่าที่ผ่านมาลุงมองว่าตำรวจทำงานหรือเจ้าหน้าที่ทำงานตั้งธงมุ่งทำไมถึงมุ่งมาที่ลุงอะคะ
อันนี้ลุงไม่ขอตอบนะครับเพราะว่าลุงเองก็ไม่ได้เข้าใจ บทบาทการทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจครับ
ป้าแตนนะคะ
มีใครสอบถามอะไรไหมครับท่านทนายจะได้ตอบ
ป้าแตนอยากพูดอะไรไหมคะ นอนคืนนี้จะนอนหลับไหมคะหลัง
หลับครับปกติครับ
ถ้าเกิดพรุ่งนี้ผลออกมาสมมุติว่าผลเป็นลบลุงพลป้าแตนจะพร้อมจะทำยังไงต่อไปคะ
ก็พรุ่งนี้ก็เป็นวันที่ลุงป้านะครับเตรียมที่จะ ฟังคำพิพากษาพร้อมๆกับทุกท่านนะครับทั่วโลกที่ติดตามอยู่นะครับพรุ่งนี้ไม่ว่าผลจะออกมายังไงเราก็น้อมรับนะครับทั้งลุงทั้งป้านะครับเราก็ ต้องรอฟังพรุ่งนี้พี่ครับ
ขออนุญาตถามนะคะถ้าสมมติว่ามีการศาลลงแล้วต้องมีการประกันตัวมีการเตรียมเงินเตรียมอะไร เตรียมนายหน้าประกันภัยอะไรประกันอะไรเรียบร้อย
ครับก็คำถามนี้ก็คือลุงกับป้าเนี่ยก็เตรียมนายประกันไว้เพราะว่าลุงป้าไม่ได้มีเงินสดอะไรมากมายขนาดนั้นถ้าเกิดว่าจำเป็นจะต้องใช้เงินจำนวนเยอะๆนะครับพรุ่งนี้ก็เตรียมนายประกันไว้ครับ
ก็ ถ้าผลออกมาทางลบหรือทางบวกนะครับ ระบบยุติธรรมไทยให้ต่อสู้กันได้3ชั้นศาล ศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์และศาลฎีกา แม้จะออกมาทางบวก ฝ่ายตรงข้าม หรือฝ่ายกล่าวหาก็ต้องมีการยกสำนวนขึ้นไปชั้นศาลอุทธรณ์ เช่นเดียวกัน ถ้าออกมาเป็นลบ ทางฝ่ายจำเลยก็ต้องนำสำนวนนี้ขึ้นศาลอุทธรณ์เพื่อพิจารณาพิพากษาอีกครั้งหนึ่ง แล้วถึงแม้ครั้งที่สองจะ ออกบวกหรือลบก็เช่นกันผมก็เชื่อว่าจนสุดปลายทาง คือต้องนำสำนวนขึ้นสู่ศาลฎีกาเพื่อพิจารณาพิพากษา แล้วก็จะเป็นที่สุดยุติแห่งกระบวนความระบบยุติธรรมเมืองไทยนะครับ
สมมติว่าถ้าคดีเป็นบวกกับทางลุงพลเองจะมีการยุติหรือว่ามีการฟ้องกลับอะไรกับทางฝั่งนู้นไหมคะ
คือเราต่อสู้ข้อกล่าวหาเราสู้กับเจ้าหน้าที่ของรัฐสู้กับอำนาจรัฐ เราเอาตัวรอดก็เป็นบุญแล้ว ผมให้ข้อคิดจำเลยผมว่าอาจจะเป็นวิบัติมีความรู้สึกไม่ต่างกันแต่ จำเลยของผมไม่ได้เกี่ยวข้องครับ
ขออนุญาตถามป้าแตนค่ะอยากพูดอะไรบ้างไหมคะ ในส่วนของวันพรุ่งนี้ แล้วก็ความรู้สึกณขณะนี้ค่ะ
ก็ตอบมาหลายครั้งแล้ว <laughs> ก็เหมือนเดิมแหละเราก็รอฟังคำตัดสินที่ศาลท่านจะตัดสินพรุ่งนี้
ตอบ ความจริงจะมีข้อมูลอะไรฟัง
แล้วก็ ไม่รู้จะพูดอะไรก็รอฟังคำตัดสิน เนาะ
ตื่นเต้นไหมคะ
ฮะ
ตื่นเต้นไหม
ก็มันก็เป็นปกติเนาะเราบางทีเราก็อยากจะรู้ว่ามันคืออะไรมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยมันก็มีบ้าง
แต่ในการสืบพยานครั้งที่ผ่านมาตลอดระยะเวลาในช่วงเวลาที่ต่อสู้เอาหลักฐานมาสู้กันในชั้นศาลป้าแตนมองว่ายังไงบ้างอะคะ สู้เต็มที่แล้วหรือว่ายังไงหลักฐานเราแน่น
ทนายเราก็ทำเต็มที่ค่ะแล้วเราก็ให้ข้อมูลกับทางทีมทนายเต็มที่เหมือนกันเพราะว่า ทนายท่านตั้งแต่วันที่เราติดต่อทนายท่านก็บอกว่า ถ้าต้องการให้ทุกอย่างมันเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ เต็มที่อะเราก็ต้องเอาข้อมูลจริงๆของเราเนี่ยให้ทนายเต็มที่ท่านก็เลยสู้เต็มที่โดยที่ไม่มีข้อกังขาอะไร
เพิ่มเติมอีกนิดครับ ข้อสำคัญคือ ไม่มีพยานคนใดเห็นบุคคลใดอุ้มน้องออกจากบ้าน ไม่เห็นใครแม้กระทั่งจำเลยผม แล้วก็ไม่มีพยานคนใดที่เห็นว่าจำเลยทั้งสองเนี่ย ไปถอดเสื้อผ้าไปซ่อนเร้นไปเปลี่ยนแปลงท่าทางศพ โดยสรุปก็คือคดีนี้ไม่มีประจักษ์พยานครับ
โอเคค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับพรุ่งนี้ครับพบกันครับ เป็นที่รับฟังว่าไม่ปราศจากข้อสงสัยว่าคนนี้คือคนร้าย ดังนั้นผมถึงมองว่าหนึ่งไม่มีแรงจูงใจสองไม่มีพยานสามนิติวิทยาศาสตร์ก็ไม่สามารถยืนยันชี้ชัดได้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ